สวัสดีครับพบกับผมอมตัวตึงฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลครับประจำวันที่ 6 พฤษภาคมครับ 2566 เพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆน้องๆครับในครอบครัวกันก่อนเลยละกันครับชุดอัลบั้ม3ครับอัลบั้ม4นะครับเมื่อวานนี้ครับก็ต้องบอกว่าแตกแบบเต็มข้อครับจุกๆกันไปแล้วกันสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับในครอบครัวนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะครับง่ายๆเลยนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่2ครับโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆแน่นอนครับใครที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์กันเพื่อนส่วนค่ำคืนเมื่อวานนะครับก็ต้องกราบขออภัย FC หน้าช่องก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับผลงานหน้าช่องเนี่ยไม่ค่อยดีแต่ในครอบครัวบอกก่อนนะจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้กันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้นะครับหนึ่งทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับประจำค่ำคืนนี้ครับขอมองไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพื่อนเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับทีมอันดับที่ 5 ของตารางครับเกมนี้ครับจะเปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับที่ 9 ของตารางกันเพื่อนเรามาดูผลงานของทางเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับในการคุมทีมของเจเกนคอปนั้นเพื่อนผลงานในเกมลีกฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้มีอยู่ 59 คะแนนนะครับจากการชนะ 17 ครับเสมอไหนเสมอกันไป 8 แพ้ไป 9 เกมครับส่วนผลงานในเกมลีกล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านครับเบียดชนะทางด้านของเจ้าสัวฟูแล่มไปได้ถึง1-0เลยทีเดียวเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมนี้นะครับยังขาดทางด้านของสเตฟานบาเซติกนะครับทางด้านของเตียโก้คันทาร่านะครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือนะครับพร้อมลงสนามเต็มระบบเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับประตูเป็นอลิซอนเบเกอร์นะครับแนวรับเป็นเฟอร์จิลฟันไดครับยืนคู่กับทางด้านกับโคนาเต้นะครับมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของฟาบินโยครับฮาวินเอเลียแล้วก็ทางด้านของกัปตันทีมครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันและสามประสานแนวรุกวันนี้ครับเป็นทางด้านของโมเมดซาร่าครับซ้ายเป็นหลุยดีอาร์และหน้าเป้าครับเป็นด้านของโคดี้กักโปนะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับที่ 9 ของตารางกันเพื่อนในการคุมทีมครับของทางด้านกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์นะครับผลงานในเกมลีกฤดูกาลนี้ครับตอนนี้มีอยู่ 50 คะแนนนะครับจากการชนะ 12 เสมอไหนเสมอกันไป 14 แพ้ไป 8 เกมเกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับเบียดชนะทางด้านของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ถึง2-1เลยทีเดียวเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับประตูเป็นด้านของดาวิดลายานะครับแนวรับใช้งานทางด้านของเบนมีครับยืนคู่กับทางด้านของอีธานพินนอกเพื่อนมิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นทางด้านของโอเตกาและหน้าเป้าครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางด้านของอีวานโทนี่นะครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนส่วนผลงานครับในเกมนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่สามารถเปิดบ้านครับถล่มทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลไปถึง3-1กันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับบังคับจะต้องชนะถึง2ประตูนะครับถึงจะได้เฮเต็มๆนะเพื่อน1ประตูครับได้เฮแขนข้างเดียวนะครับซึ่งแฮนดิแคปแบบนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยครับว่าเปิดมาค่อนข้างแปลกกันเพื่อนเกมนัดแรกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ถึง3-1นะครับแต่ในเกมนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสภาพความพร้อมของทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับบอกเลยค่อนข้างเยอะเลยครับแต่เกมนี้ครับสภาพความพร้อมของทีมครับของทางด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวครับแล้วก็บวกกับฟอร์มการเล่นนะครับ5นัดหลังสุดเป็นการชนะรวดมา 5 เกมครับยังไงคู่นี้นะครับเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบอลแบบนี้ครับหนึ่งทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับประจำค่ำคืนนี้นะครับขอมองไปที่เจ้าบ้านครับอย่างทางด้านลิเวอร์พูลครับการันตี1ประตูครับไปรอลุ้นประตูที่2ครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับสำหรับคู่นี้เพื่อน ส่วนค่ำคืนนี้ครับใครอยากได้โครงการสวยๆนะไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม3อัลบั้ม4ครับในครอบครัวครับโน้ตไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่2แล้วกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับขอให้เพื่อนๆครับเชียร์บอลกันให้สนุกนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ